สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวยๆเด้อพี่น้องจ้า สบายดีพี่น้อง มาตำพริกพี่น้องจ้าผัดกะเพรา ใส่เกลือแล้วหนึ่งมันจะ จะไม่กระเด็น ผัดกะเพรา ให้เอาถ่านใส่นี่พี่น้องมันยังไม่ทันละเครื่องจ้ะ ผัดกะเพราไปถวายเพนพี่น้องจ้า ถวายพระ ถ่านเขาคือเงียบแต่พี่น้อง ทำไมถ่านแม่น้องเท็นเงียบจังเลย พี่น้องให้หอยเบิ่งใกล้ๆเนาะ ถั่วฝักยาวแล้วก็พริกไทย หมูพี่น้องจ้า นี่ก็จะเป็นใบกะเพราเก็บจากสวน เนาะ ถ่านเขาก็บ่ทันละเยื่องซ้ำ เล่เข้ามาเล่เข้ามาจ้าเด็กๆ ไข่ดาวก่อนพี่น้องป้องปลาย อ้อย อย่าพากันไปเล่นเพิ่งเด้อ เพิ่งมันมาแม่นพ่อแม่สุเจ้าเด้อสิบอกให้ ตอนมามาสิหายขับที่จ้า พี่น้องเอ้ยเล่นมันไปเล่นกับเผิง เรียกให้ตู้มาเลย เอื้อทามมือเอื้อ เอื้อ
นะไหนนะตัวได้ ได้แล้ว โอ๊ยไปหาตู้แบบได้บ่ มาใช่ยัง
สิซื้อตู้ใส่เสื้อผ้า ขายตู้แบบว่าว่าไว้เลย
ไปหา
ก็ส่องเบิ่งดิ แต่มันไม่เจาะมัน แสดงว่ามันไม่อยากได้ตรังสิ
ผู้บ่าวนะคะขายตู้นะเอื้อ
ช่างมันสิ น้องบางกร น้องบางกรไม่นอนอยู่เหรอ
อ่าเอื้อ ตอนนี้ไม่ใช่รถรถขายตู้นะคะ รถขนดินค่ะ กระทะกับบ่ฮ้อนเนาะ ไข่ดาวสามฟองจ้า เยี่ยมังโม่เลยเอาไปให้ ไปถวายเป็นหน่วยบอก
ก็ไปกับพา
หรือว่าผ่าไป
ไปกับพา เอา
เนี่ย
เงียน เบิดเละมันกิน พี่น้องเปาะปลา
หน่อยยังไม่ลงมา เอาบ่เมื่อหรอบ่
แม่เราเมื่อหรอ รวยไปนี่
เสียว่า เสียว่าเสี่ยวสิลงมากินข้าวเด้อว่า
ก็ลงมาสิ ของกินเยอะแยะ ไม่ได้อดไม่ได้หิวนะ เอ็งกินเบิร์ดตำบักหุ่ง
อีเอ้ย อีเมียเรากำลังกายนี่บ่
กินแล้วตำลาว
กายนี่มันยังหาบได้อยู่เนาะ พี่น้อง กายเยแปลว่าอะไร ไปหาอย่างมีพลังอย่างนอกแถวน่ะเนาะ
ก่อนนะ
ห้ามห้ามห้าม อาบน้ำอีกเลย แล้วเลยเด้อพี่น้องเนาะผัดกะเพรา ถวายเพลเนาะ นี่ก็จะเป็นไข่ดาว ข้าวห้องกระหุงเรียบร้อยแล้วเนาะ
ได้ได้หมูปลาเนาะ
บ่นี่ก็เซล่าเด้อพี่น้องจะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
ไปลงเท้าจานเก็บเลย
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าเพียงว่าสบายดีสบายดี